สวัสดีทุกคนค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปในช่องน้าหมอpayakornกัน และช่วยสนับสนุนช่องนะโดยการไม่กดข้ามโฆษณาค่ะ คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงการย้ายของดาวพระราหูว่าจะมีผลกระทบอะไรกับชาวราศีตุล เป็นการดูดวงแบบ ภาพรวมไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว เป็นการอ่านการโคจรการโยกย้ายของดวงดาวในแต่ละเดือน จะทำให้ตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนนะคะ และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่ายังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนอยู่อีก สิ่งที่เตือนน่ะให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนน่ะจะได้ระมัดระวังกัน ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนน่ะได้ยินกันมาเนี่ยนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ เพราะว่าหลักธรรมะเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาและความทุกข์ต่างๆได้ ทีเนี้ยดาวพระราหูเนี่ย จะมีการย้ายจากราศี เมษมาที่ราศีมีน เป็นระยะเวลาหนึ่งปีครึ่ง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คติทางด้านโหราศาสตร์ก็จะมีอยู่ว่ามัวเมาให้ทายราหู ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งธาตุลม เลยส่งผลให้มีความรวดเร็ว คล่องแคล่ว แปรปรวน เปลี่ยนแปลง มีความสามารถรอบตัว มีการกระทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยความว่องไว และรวดเร็วและอิสระ ในด้านดีก็มีนะคะ ด้านดีก็คือดีในการตรวจสอบ จับผิด ช่างสังเกต มีปฏิภาณไหวพริบสูง รู้ทันได้เหลี่ยมบุคคล เก่งในคาดการณ์ การประมาณการในอนาคต เหตุการณ์ล่วงหน้า สามารถทำงานรุกและรับเป็นอย่างดี ทำงานเร็ว ต้องมีมูลเหตุของอารมณ์มาเกี่ยวข้อง ช่วยช่วยเหลือผู้อื่น รักษาผลประโยชน์และอำนาจได้ดี ชิงดีชิงเด่น จริงจัง ท้าทาย ส่วนด้านเสียคือหูเบา บ้ายอ หลงอะไรง่าย เชื่อคนง่าย โมโหร้าย บ้าอำนาจ หงุดหงิด ไร้เหตุผล ชอบอบายมุขทุกชนิด ส่วนอวัยวะคือหน้าแข้ง น่อง ข้อเท้า ส่วนโรคภัยก็คือโรคลมทุกชนิด ลมแน่น จุกเสียด ภูมิแพ้ อาหารเป็นพิษ พิษสุราเรื้อรัง อุบัติเหตุจากที่สูง เครื่องบินตก ถูกวางยาพิษ ให้ระวังสัตว์ที่มีเขี้ยวงาด้วยนะคะ เช่น สุนัขกับแมว หรือแมลงสัตว์กัดต่อยก็คือ ผึ้ง ต่อ แตน ตัวแทนของสัตว์ก็คือหนู ปลวก แมลงสาบ มอด อาชีพก็จะมีเช่น วงการบันเทิง สื่อสารมวลชน เทคโนโลยี สื่อออนไลน์ งานทางการเมือง ผู้มีอิทธิพล หรืออาชีพที่เกี่ยวกับ ความรู้สึกจิตวิญญาณของมหาชน อันเป็นผลนำมาสู่ความเชื่อถือ ความเชื่อมั่น ความศรัทธา เช่น นักพยากรณ์ทั้งหลาย ร่างทรง หรืออาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ แล้วก็ไลฟ์โค้ชต่างๆที่ใน กระในโลกออนไลน์ทั้งหลายนะคะ ก็ยังมีอีกหลายอาชีพที่เกี่ยวกับดาวพระราหูเนี่ย แต่นี่เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเดี๋ยวเนี่ยจะดูนี่ก่อนเวลาเกิดเป็น ประมาณการคร่าวๆกันนะคะ เวลาเกิดเนี่ยจะเทียบให้ให้ดู ถ้าคุณเกิดตั้งวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ย คุณคือ เป็นราศีตุลใช่ไหมคะ แต่ถ้าเวลาเกิดคุณอยู่ในช่วงระยะเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ย คุณก็เป็นลัคนาตุลเหมือนกัน อันนี้เป็นการประมาณคร่าวๆของลัคนานะคะ แสดงว่าคุณดูตุลเวลาดูดวงคุณก็ดูราศีตุล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าคุณ เกิด สิบเจ็ด ตุลา ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ราศีคุณก็ยังเป็นราศีตุลอยู่ แต่พอ ถ้าไปดูเวลาเกิดปุ๊บ คุณเกิดอยู่ที่ช่วงตีสามถึงตีห้า ลัคนาคุณไม่ใช่ตุลนะคะ จะเป็นกันทันทีเลย เวลาคุณดูดวงเนี่ย คุณก็ต้องไปดูที่สองราศีคือ ตุลส่วนหนึ่ง แล้วก็กันส่วนหนึ่ง ซึ่ง กันเนี่ย จะมีความแม่นยำมากกว่า เพราะว่าผลคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตุลน่ะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาดูดวงให้ดูสองราศีแล้วก็เอามาผสม กันว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เป็นเรื่องของดี เรื่องดีกับเรื่องไม่ดีให้ดูดูดูไว้ค่ะ แล้วก็ ก็ ก็แบบที่บอกว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ ในเรื่องของ เผื่อหมอดูท่านไหนเขา เตือนเรื่องอะไรเนี่ย เราก็ จะได้มี ความระมัดระวังกันมากขึ้นนะคะ อ่าทีนี้เราก็ดูนี่กันมั่ง ดาวพระราหูอ่ะอยู่ตำแหน่งอริ และดาวพระราหูเนี่ยเป็นตัวแทนของเดือนปุตตะ ปุตตะมาอยู่เรือนอริเนี่ย ก็หมายความว่าเรือนอรินี่ก็คือ น่าจะเป็นจุดที่จุดหนึ่งนะเป็นจุดที่เรือนเขาเรียก เรือนที่ไม่ค่อยดีกว่า ทีนี้ไม่ดีเรื่องอะไร เดี๋ยวขออธิบายคำว่าปุตตะก่อนนะคะ คำว่าปุตตะเนี่ยหมายถึง ลูก หลานบริวารทั้งหลาย ลูกลงลูกน้องได้หมด รวมถึงสัตว์เลี้ยงคุณด้วย แล้วก็คนที่อยู่ในความดูแลของคุณ ถึงเขาจะมีอายุมากกว่าคุณก็ตามนะคะ รวมหมด แล้วก็เป็นเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆ ที่คุณคิดจะทำ การเสี่ยงโชคก็ได้นะ หรือการเดินทางระยะใกล้ไกล ไกลคือไกล ไม่ได้ไกลมากระดับต่างประเทศ ต้องบอกก่อน เป็น อ่า แล้วทีนี้ ก็มา ดูคำว่าอริกัน ทีนี้อริน่ะ ความหมายของอริคือ เป็นความหมายที่เกี่ยวกับ อุปสรรคต่างๆ ทั้งหลาย อุปสรรค อาจจะเกิดจาก เรื่องของบุคคลเอง กฎระเบียบ สถานที่ก็ได้ แล้วก็เป็นเรื่องของ การบุกเบิก หรือการต่อสู้ รวมถึงด้านการงาน การเงิน ความรัก และครอบครัว สุขภาพ หรือโรคประจำตัวเก่าๆ แล้วก็เออเนี่ย ศัตรูก็ได้นะ อันเนี้ย เพราะว่าศัตรูแต่ละคนนี่อาจพอจะมีก็คืออย่างเช่น เช่น อาจจะมีใครเขาอิจฉาอะไรคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะ นี่นะยกตัวอย่างให้ฟังนะ ทีเนี้ย อ่า ในก็ ในความคิดนะคิดว่าในเมื่อปุตตะเนี่ยเดินมาอยู่ที่เรือนไม่ดีปุ๊บ ยกตัวอย่างให้ฟังว่า สมมติคุณมีลูกน้องคุณเอง ลูกน้องคุณเนี่ย อาจจะมีปัญหาเลยไหม เพราะปัญหาเนี่ยเกิดจากตัว ปุตตะ ลูกน้องบริวารคุณ เดินไปอยู่ในเรือนที่ไม่ดีเนี่ย เขาอาจจะมีปัญหาอะไร ในส่วนของลูกน้องคุณ เช่น เรื่อง เอ่อ การงานที่ทำไหม เรื่องการเงินของเขาไหม ความรักครอบครัว หรือสุขภาพเขาไหม อันนี้ให้ไปดูหน้างานของแต่ละคนนะคะ แต่ส่วนใครที่ทำโปรเจกต์อะไรไว้เนี่ย ก็อาจจะมีเขาอาจจะต้องแบบเหนื่อยกับ การติดต่อสื่อสาร การเดินทางเนี่ย ก็มีอุปสรรค อุปสรรคบ้าง คือเกิดจากอะไร และน่าชี้ดูว่า เพราะอะไรพระราหูเนี่ยไปเล็งกับดาวพุธ เลยมองว่า ถ้า ถ้าเห็นเนี่ย จะจะมีปัญหาคือเรื่องคำพูด เองหรือเปล่า คำพูด หรือความ ใจร้อน เอกสารต่างๆ สัญญาต่างๆ อันนี้ก็ให้ไปดูหน้างานของแต่ละคนนะคะ ว่า มันเป็นเรื่องอะไร คือถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย คุณสามารถที่จะช่วยลูกน้องคุณเองได้ไหม หรือลูกหลานของคุณเองได้ไหม มองแล้วว่าคุณน่ะน่าจะแก้ไขกับปัญหานั้นได้นะ ถ้ามันมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกน้องตัวคุณเอง หรือคนที่อยู่ในความรับผิดชอบของคุณน่ะ นะบอกว่า ชาวราศีตุลน่ะ แก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ แต่ให้ระวังเรื่องของความใจร้อน ของตัวลูกน้องคุณเองด้วย บางทีก็อาจจะไม่เข้าใจตัวลูกพี่ก็ได้นะ อันนี้ก็ให้ไปดูในแต่ละเคสหน้างานของแต่ละคน แต่ที่น้าบอกเนี่ยคือ แต่ที่น้าบอกตรงนี้คือเป็นการบอก คร่าวๆ เพราะว่า ในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ยต้องมาดูอีกว่ามีดวงดาวอะไรที่เกื้อกูลตำแหน่งนี้ไหม หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ดาวพระราหูเดิมอ่ะของคุณน่ะอยู่ตำแหน่ง ที่ดีหรือเปล่า ปัญหาจะจะมากหรือน้อย ก็ แล้วแต่ว่า ลูกน้องของแต่ละคนด้วย ว่าเป็นคนยังไง อันนี้ต้องไปดูนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะหน้างานก็คงจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเกิดจากลูกน้อง บางคนอาจจะเป็นลูกของเราเองก็ได้ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ในนี้ก็ต้องไปต้องไประวังต้อง คือระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งอ่ะ ครูก็ดูแล ถ้ามีลูกน้องก็ดูแลลูกน้องให้ทั่วถึง เป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าถ้าสมมุติถ้าลูกน้องเรามีปัญหาพวกเรื่องการเงิน มันก็อาจจะกระทบกับ งานของเราได้เหมือนกันแบบ ใช่ไหม แล้วก็ หรือเรื่องความรักเองของเขาเอง หรือโรคภัยของลูกน้องตัวเอง ถ้าเจ็บไข้ไม่สบาย อาจจะมาทำงานไม่ได้ มันก็ส่งผลกระทบกับตัวคุณเหมือนกันแหละ มองแล้วอะ อันเนี้ยก็ขอถ้ามันถ้ามีจริงๆก็ให้ใจเย็นๆ ให้ตั้งสติให้ดี ใจเย็นอดทนปัญหาต่างๆที่มีเข้าหาตัวบุคคลนะ มองว่าพวกคุณแก้ไขได้ และอย่างหนึ่งถ้าบางทีอ่ะปัญหาบางอย่าง มันจะต้องใช้ระยะระยะเวลาในการแก้ไขเหมือนกัน ก็ไม่ต้องท้อใจ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ สำหรับที่ ดาวพระราหูมาอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ ก็ ก็ฝากก็เป็นก็ฝากว่าก็ขอให้ทุกคนเนี่ย พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกัน ขอบคุณค่ะ